บ้างที่เราควรจะเช็คก่อนที่เราจะโอนคอนโดนั้นๆ คนที่ไม่ได้เป็นนักลงทุนโดยเฉพาะเนี่ยคือผ่านมาเป็นนักลงทุนมือใหม่เนี่ยครับหลายๆคนอาจจะเลือกที่เขาทำห้องตกแต่งไว้อะครับเนาะพอเห็นปุ๊บวิชอบโอเคจองเลย ซึ่งมันก็จะมีปัญหาตามมาหลายอย่างข้อแรกเลยนะครับก็คือโซนครัวเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะด้วยความที่ว่าเขา built-in มาให้ทั้งหมดนะเวลาเราดูโซนครัวครับให้ดูวัสดุของโซนครัวน่ะว่าเขาใช้วัสดุอะไร อย่างเช่น บางที่ก็จะเป็นปูไม้หิน ข้อดีของไม้หินก็คือทนน้ำอะนะแต่ว่าไอ้พวกไม้หินนะครับมันจะเป็นรอยเนี่ยแล้วรอยมันจะซึมค่อนข้างง่ายนะครัวนะคะก็ควรจะเป็นโซนที่ใช้วัสดุสำหรับการกันน้ำทั้งหมดนะครับรวมถึงในส่วนของพื้นนะครับมีอยู่แล้วน้ำกระเด็นลงมาพวกไอตัวส่วนตัว built-in นะครับมันโดนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเป็นวัสดุที่กันน้ำเท่านั้นนะแล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะซึ่งถ้าเกิดว่าโครงการไหนไม่ได้ให้ในส่วนของตรงนี้มาหรือว่าเราเห็นแล้วว่าเอ้ยเขาใช้วัสดุที่ไม่ค่อยโอเคอะซีก็ไม่แนะนำนะเพราะว่ามันจะเกิดผลในระยะยาวพอเราปล่อยเช่าปุ๊บอะคนที่เขาอยู่อะครับนิสัยของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะบางคนก็รักห้องเราก็คือดูแลห้องดี แต่บางคนก็ไม่ใช่ โอกาสที่มันจะพังไวมันมีสูงมาก อันนี้คือฝากไว้เลยนะคะสำหรับคนที่ลงทุนปล่อยเช่านะก็คือไม่อยากให้ต้องมาเสียเงินในการบิวพวกนี้ใหม่เพราะทุกอย่างมีค่าใช้จ่าย ถ้าทำโซนครัวใหม่ทั้งหมดก็หลักหมื่นนะคะเฟอร์นิเจอร์ในห้องเนี่ยในกรณีที่ถ้าเกิดไม่มีการ built-in เราจะเลือกพวกเฟอร์นิเจอร์แบบตามห้างที่เขามีจัดเป็นเซตอะที่เป็นที่นอนเป็นตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้มาให้อะครับเราก็สามารถจัดได้เลยเพราะเราเลือกเกรดของวัสดุของตัวเฟอร์นิเจอร์ได้อยู่แล้วแต่ในกรณีที่ห้องอ่ะมัน built-in ทั้งหมดนะครับเราก็ต้องมาดูอีกว่าวัสดุที่เขาใช้น่ะเฟอร์นิเจอร์น่ะคืออะไรทำไมซีถึงเน้นย้ำวัสดุเพราะมันมีผลกับการใช้งานพอมันมีผลกับการใช้งานเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการถนอมห้องของแต่ละคนแต่ละผู้เช่าเลยนะถ้าเราได้ผู้เช่าที่ดีเขาดูแลห้องดีอย่างเงี้ยครับโอกาสที่ห้องเราคงสภาพเดิมอ่ะมันก็มีสูงมากกลับกันนะครับถ้าเกิดว่าเราเจอผู้เช่าที่แบบไม่ค่อยได้ใส่ใจอ่ะแล้วเฟอร์นิเจอร์เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มันไม่ได้ทนนะครับโดนน้ำระบวมอย่างเงี้ยโอเคบางทีเขาอาจจะเผลอทำน้ำหกใส่อย่างเงี้ยแล้วเฟอร์ก็บวมละแบบนี้ครับเราก็ต้องมานั่งจ่ายค่าเฟอร์นิเจอร์อ่ะที่มันต้องซ่อมแซมหรืออาจจะต้องเปลี่ยนใหม่แบบนี้ฮะก็เท่ากับว่าเหมือนกับเราซื้อคอนโดแบบที่ไม่มีอะไรเลย <laughs> เอาจริงๆนะถ้าให้เลือกนะระหว่างลงทุนคอนโดห้องที่แบบ built-in หมดแล้วเรียบร้อยกับลงทุนคอนโดห้องที่แบบไม่ได้ built-in เลยใส่เฟอร์นิเจอร์ลอยเองเงี้ยสำหรับซีนะซีมองว่าการใส่เฟอร์นิเจอร์ลอยอ่ะซีว่าดีกว่าเพราะอะไรหนึ่งในรูปแบบของการตกแต่งห้องเราสามารถตกแต่งได้ตามใจที่เราชอบสองก็คือเราเลือกเกรดเฟอร์นิเจอร์เองได้เราอยากได้เกรดแบบไหนที่มันทนหน่อยไหมเพราะฉะนั้นเป็นซีซีจะเลือกเกรดที่มันดีหน่อยเพื่อมันสามารถยืดได้ในระยะยาวคือในพอลงทุนคอนโดปุ๊บอะมันมีสิ่งหนึ่งอยู่แล้วในพวกค่าดูแลพวกค่าซ่อมแซมค่าสึกหรอเงี้ยครับเราก็ต้องดูแลคอนโดมันก็ไม่ได้ได้อย่างเดียวนะมันมีข้อดีเอ้ยมันเป็น passive income เข้ามาทุกเดือนทุกเดือนถูกครับใช่มันเป็น passive income รายละเอียดของมันนะครับคือเป็นทรัพย์สินที่เป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยมันก็ต้องมีการทำนุบำรุงมีการซ่อมแซมถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เข้าใจ ว่าเอ้ยเวลาลงทุนคอนโดแล้วนะคุณจะต้องเตรียมพวกเงินสำรองพวกนี้ด้วย ถ้าเราไม่ได้เช็คดีๆ ว่าแต่ละโครงการเนี่ยเอ้ยเฟอร์นิเจอร์เขาเป็นยังไงให้มาเป็นยังไงโซนครัวเป็นยังไงบ้างนะครับและส่วนสุดท้ายนะครับก็คือในเรื่องของความชื้น อันนี้คือเป็นประสบการณ์ตรงในตัวของโครงการเองเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้วางระบบในการกันความชื้นได้ดีนะมันจะเกิดแบบลาขึ้นแบบนี้ครับซึ่งอันเนี้ยก็มันต้องแก้ทั้งห้องเลยอะจ่ายเยอะมาก เพราะฉะนั้นอะเพื่อนๆก่อนที่จะลงทุนนะครับดูเช็คให้ละเอียดนะครับเช็คเรื่องของความชื้นเฟอร์นิเจอร์และในโซนของครัวนะและสิ่งที่สำคัญเลยที่ขาดไม่ได้นะครับในส่วนของตัวรับประกันนะเราต้องอ่านให้ละเอียดเลยนะว่าเขารับประกันอะไรบ้าง รับประกันอย่างเช่นรับประกันวอลเปเปอร์กี่ปี รับประกันผนังกี่ปีเนี่ยอุปกรณ์ข้างในเนี่ยพวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยรับประกันเท่าไหร่อุปกรณ์ทั้งหลายนะครับรับประกันเท่าไหร่เราต้องดูในสัญญาให้ละเอียดเลยเพราะถ้าเกิดว่ามันเกิดปัญหาเกิดขึ้นอ่ะเราจะได้รู้ทันและเราจะได้รู้ว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดมันเกิดความเสียหายเกิดขึ้นอ่ะเราจะไปเรียกความรับผิดชอบจากใครจากผู้เช่าหรือมันเกิดขึ้นจากเพราะตัวอาคารตัวของโครงสร้างเราจะต้องเรียกร้องในส่วนของตัวโครงการเองทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอและการลงทุนคอนโดอันนี้ก็เป็นหนึ่งในความเสี่ยงเหมือนกันถ้าเพื่อนๆไม่ได้ดูให้ดีๆนะหลังจากที่เราโอนเรียบร้อยตอนแรกมันดีแหละมันสวยงามหมดทุกอย่างนะมัน finale หมดแต่พอหลังเราโอนเสร็จเรียบร้อยครับการใช้งานได้ประมาณ1ปีอย่างเงี้ยครับมันเกิดอะไรเสียหายขึ้นมาในห้องเราเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องจ่ายแล้วหรอเพราะฉะนั้นครับตัดปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะก็คือเช็คให้ดีเลยตั้งแต่เริ่มต้นถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นแบบที่ซีบอกอะไอโซนครัวเนี่ยไม่ได้เป็นโซนครัวที่แบบทำเพื่อกันน้ำอีความชื้นของห้องเนี่ยก็ต้องเช็คด้วยว่าไอห้องที่อยู่ก่อนหน้านั้นเป็นยังไงเพราะส่วนใหญ่เนี่ยความชื้นมันจะขึ้นมาตอนไหนไอตอนที่หน้าฝนนี่แหละครับไอหน้าอื่นน่ะไม่รู้หรอกแต่หน้าฝนเนี่ยคือชัดมากนะครับนั่นแหละเราก็ต้องเช็คให้ดีอีกนะครับในส่วนของเฟอร์นิเจอร์อีกนะครับเขาให้เฟอร์นิเจอร์มาเอาเราอาจจะดีใจอุ้ยเฟอร์เต็มเลยปรากฏว่าเฟอร์เป็นเฟอร์ที่มันไม่ดีเอามาทำไมไม่นานก็พังเราก็ต้องใส่ไม้อยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเช็คให้ดีก่อนโอนนะครับแล้วก็อย่าลืมเช็คตัวสัญญาด้วยนะครับสัญญารับประกันนะคะว่ารับประกันเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับตรงนี้แหละก็จะสามารถช่วยปิดความเสี่ยงของเพื่อนได้นะเวลาลงทุนคอนโดนะครับเราจะได้ไม่ต้องมีปัญหาจุกจิกกวนใจพอหลังจากลงทุนแล้วเอ้ยอันนั้นก็เสียอันนั้นก็ต้องซ่อมนี่ก็ต้องดึงเงินสำรองมาใช้ในคอนโดแบบนี้นะคะก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเนาะโอเคแล้วสำหรับใครนะครับอยากที่จะเริ่มต้นในการลงทุนอสังหานะครับแล้วยังไม่รู้วิธีการนะคะก็สามารถทักแชทมาปรึกษาซีได้นะครับซีก็ยินดีให้คำแนะนำทุกๆคนเลยนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าทุกการลงทุนน่ะมันไม่ได้มีแค่ด้านดีนะมันมีด้านเสียด้วยแต่ถามว่าถ้าเกิดเราอยู่เฉยๆไม่ลงทุนน่ะดีกว่าไหมซีมองว่ามีทรัพยากรที่เราสามารถที่จะมาลงทุนในอสังหาได้คือสลิปเงินเดือนนี่แหละพอเรามีทรัพยากรที่เราสามารถลงทุนได้ครับแล้วทำไมเราถึงไม่ใช้แรงพลังทวีคูณจากการที่เราสามารถลงทุนได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินมาลงทุนในอสังหาเพราะอย่างน้อยอสังหาก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นทุกปีนะค่าเช่าเองมันก็สามารถขยับได้ทุกปีด้วยเนาะตรงนี้ครับมันก็จะมาช่วยเรามีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งช่องทางนะครับแต่ก่อนที่เพื่อนจะลงทุนได้เนี่ยก็ต้องวางแผนแล้วก็ศึกษาหาความรู้เป็นอย่างดีนะสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะใครมีคำถามและข้อสงสัยก็ทักมาปรึกษาได้เลยนะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับสวัสดีครับ